โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว blank gun มือสองนะครับตัวนี้เปิดราคาที่ หกพัน บาทนะครับ แถมลูกสิบนัดฟรีค่าส่งผู้ซื้อต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปและใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อนะครับ ไม่มีปลายทางและไม่รับดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะตัวนี้ หกพัน นะครับ สภาพถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี นะมาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีอ่าตัว ยิงพลุนะครับนะซองปืนตัวปืนนะครับแม็กเดียวนะจ๊ะตอนนี้อัปเดตราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปว่าตอนนี้ blank gun ราคาขึ้นประมาณนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อตัวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ นะครับ แล้วก็เรามารอลุ้นกันดูว่า ปีหน้าเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้เข้ามาขายอีกเนี่ย มีโอกาสไหมนะครับ ก็เพราะว่าด้วยความที่ เราไปดัดแปลงนะครับ มีข่าวปืนแปลงนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ราคา blank gun ขยับขึ้น แล้วก็ เนื่องจากงดนำเข้านะครับทำให้ตอนนี้ ของเริ่มขาดตลาดทำให้ราคาขึ้นนะฮะก็เราโทษใครไม่ได้เนาะ นะครับพวกไปดัดแปลงทำให้ราคาขึ้นนะครับ แต่ผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าราคาขึ้นขนาดนี้โอกาสดัดแปลงก็ยากขึ้นนะครับและถามว่ามือสองราคาขยับไหมก็ถ้าสภาพใหม่เอี่ยมจริงๆเนี่ยใหม่แบบโคตรใหม่เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ขยับตามคือราคามือสองเนี่ยผมบอกก่อนว่า สภาพตามราคานะครับปืนยิงได้ระบบปกติแต่สีไม่สวยราคาก็จะถูกหน่อยนะครับ แต่ถ้าสีสวยเนี่ยสภาพใกล้เคียงมือหนึ่งเนี่ยราคาเดี๋ยวนี้ผมเห็นมีคนขายมือสองนะครับ แบบคนด้วยกัน นะครับอ่าไม่ใช่ผมแบบคนขายด้วยกันเนี่ยตัว หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย ของ ของคูเซ่หรืออักซาเนี่ยแหละเขาขายอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับนะผมก็มีโอกาสจะไปแตะราคานั้นได้เหมือนกันนะครับ เพราะมือหนึ่งมัน แปดพันหกร้อย นะครับ <laughs> มือหนึ่ง แปดพันหกร้อย นะฮะแต่ราคารับซื้อเนี่ยผมขึ้นผมขึ้นมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ แต่ผมก็จะยังไม่ได้ขยับขึ้นมาก เพราะว่าก็เผื่อไว้ครับเผื่อไว้ เพราะว่าผมขึ้นราคารับซื้อไว้ก่อนนะครับ แต่ราคาขายเนี่ยผมยังไม่ได้ขยับมากนะครับ แต่ก็มีโอกาสขยับไหมมีแน่นอนนะครับ แต่ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับในอีกไม่นาน แต่อย่างว่าครับคุณภาพสภาพตามราคาจริงนะผมไม่ได้อยากขายแพงเวอร์วัง แต่ก็ด้วยกลไกการตลาดเนาะนะครับ ราคามันสูง แต่ผมก็ไม่อยากไปแข่งกับใครเขานะครับ ก็นั่นแหละอย่าไปหาดัดแปลงกันเชื่อผมนะครับ ต่อให้มือสองเนี่ยอีกหน่อยก็ราคาก็จะขยับขึ้นตามๆกันไป นะครับ มันก็จำเป็นต้องแพงขึ้น เพราะว่าไม่มีของเข้าแล้วนะฮะและอย่างปีหน้าเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าเราจะได้นำเข้าเล่นแบบปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องไหมแต่ที่แน่ๆผมกล้าบอกเลยว่าต่อให้ของเข้าได้ ราคาก็จะไม่ลง ราคาก็จะยืนอยู่เท่าเดิมตลอดแล้วทีเนี้ยนะครับนะเออ นะก็เพราะผู้ดัดแปลงแหละครับทำให้ราคามันสูงขึ้นแบบ แบบนี้เลยอ่ะ แบบแบบน่าตกใจเหมือนกันนะเพราะมันกระโดดทีหลักพันอย่างเงี้ย นะครับนะเออ เราก็โทษใครไม่ได้เนาะพวกดัดแปลงนั่นแหละครับ ตอนแรกมันมาของมันถูกๆดีๆก็ดีอยู่แล้วเพราะแบงก์กันเนี่ยความเอาตามความจริงเนี่ยมันมันมีตั้งนานแล้วนะ นะครับ แต่แค่มันเพิ่งมาบูมช่วงหลังเพราะว่ามีคนนำเข้ามาเยอะนะครับ ราคาเลยตก นะครับ แต่พอเอามาดัดแปลงกันอีกทีนี้ งามครับผม ราคาแม่งขึ้นน่ากลัวมากนะโหขึ้นแบบ ตกใจนะครับอ่า save นะครับกด save ลั่นไกใช้ได้นะครับ อ่าถอดเดี๋ยวเอาสไลด์ลงเอานกลงก่อน สไลด์ขนาดเกินนะครับ อ่ะมาถอดกันนะฮะ ปึ๊บ อืมบางทีถอดง่ายๆผมเจอแล้ว เรียบร้อย เนี่ยการใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับเอาสำหรับ blank gun เนี่ยหรือ บี บีกันเนี่ยเรารู้สึกผมว่ามันก็ไม่ควรนะครับ เพราะว่า มันทำให้พวกมันเป็นชั้นครีมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาแปรงขัดก่อน อ่ะผมก็แปรงขัดมาแล้วนะครับอันเนี้ยตามความจริงเนี่ยผมไม่ให้ใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะ เพราะว่าหนืดนะครับแล้วมันเป็นชั้นครีมพอเป็นครีมเนี่ยมันจะเข้าไปเคลือบและทำให้ปืนเรายิงติดขัดมันก็จะมันจะรู้สึกเวลาดึงสไลด์มันจะแบบ ทำไมมันฝืดๆวะนะครับ นะเราก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้แปรงขัดก่อนเลยนะครับ อันเนี้ยขัดกันให้ดูในคลิปเนี่ยง่ายๆเลยเอา นะครับ ขัดแล้วใช้ซิลิโคนล้างได้เลยนะครับหรือโซเน็กก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าพวกท่านมี นะครับ เนี่ยล้างออกได้เลยเห็นไหม ไม่ต้องถึงขั้นใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับแนะนำว่าใช้โซเน็กได้เลย นะครับเพราะโซเน็กเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ โซเน็กเขาจะกัดสนิมกัดต่างๆนะครับไม่ต้องถึง ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เพราะว่าสภาพตามที่ท่านเห็นก็คือมันจะเป็น ชั้นฟิล์มเลยนะครับ นะ มันหนาเกินไปนะครับมันหนาเกินไป นะ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นี่ มันก็ใช้ได้แหละแต่ผมว่ามันฝืดไปหน่อย นะครับไม่เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ ให้ใช้เป็นโซเน็กนะครับเพราะว่าเขากัดดีอยู่แล้ว ดับเบิลยู ดี สี่สิบ มันเป็นเหมือน ครีมอะครับมันไม่เหมาะเท่าไหร่กับใช้ blank gun นะครับนะเนี่ยหัวมือล้วงไว้ให้ดูเลยเห็นไหมมันเป็นเนื้อครีมนะครับ เป็นเนื้อครีมเลย นะฮะก็ไม่เหมาะไม่เหมาะเนาะก็ใช้ตัว <coughs> ใช้เป็น เจ้าตัวไม่จระบีขาวก็เป็นโซเน็กนะครับจระบีขาวเนี่ยที่ผมหมายถึงคือจระบีแบบที่ผมใช้นะครับไม่ใช่ว่าเป็น ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะ นะครับอย่าเห็นว่าแก่ว่าเอ้ยเรามีอยู่แล้วเราใช้ก็ได้อ่าอันนี้ไม่ควรนะครับ เพราะ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เขาไม่ได้กันสนิมขนาดนั้นนะ นะครับแนะนำว่าใช้เป็นโซเน็กหรือน้ำยาล้างปืนจริงนะครับใช้ด้วยกันได้เลยนะเราอย่าไปกลัวว่ามันแพงนะครับเชื่อผมเถอะดูแลก็ใช้ของดีๆหน่อย นะครับ ซิลิโคนก็ได้นะครับ เนี่ย นี่ผมแกะกระป๋องใหม่เลยนะเพราะว่ากระป๋องเก่าหมดแล้ว อันนี้ขัดไปเลยนะครับเนี่ย ขัดออกเลยเนี่ยเราไม่ต้องกลัว นะครับก็คือไอ้พวกเนี้ยมันจะฝืดติดแน่นติดนานแถม เหนียวนะครับแถมเขม่าจับเยอะด้วยถ้าเห็นตอนที่ผมถอดสไลด์มาเปล่าตัวนี้มัน test ยิงแล้วนะครับก็คือผม test ยิงก่อนค่อยมาถ่ายคลิปนี้นะแต่ผมล้างคือหลักๆแล้วเนี่ยผมจะฉีดซิลิไอซิลิโคนเนี่ยเคลือบอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าเขามาจระบีขาวนี่แห้งมากนะครับแห้งแบบติดเลยอ่ะนะฮะคือห้ามเด็ดขาดนะครับจระบีขาว แบบเป็น ดับเบิลยู ดี สี่สิบ อ่ะ นะครับเพราะเขาไม่ได้เป็นชั้นฟิล์มน้ำมันนะแต่เขาเป็นชั้นฟิล์มแบบ ไหนเขาเรียกอะไรนะมันหนาเกินนะครับพอมันหนาปุ๊บแล้วเขาฝืด ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เหมาะสำหรับเครื่องจักรนะครับที่ใช้ความร้อนสูงนะครับและต้องการน้ำมันที่เหนียว ข้นนะครับแต่ถ้าแบงก์กันเนี่ย มันไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ใช้เป็นแค่เจ้าตัวซิลิโคนหรือไม่ก็โซเน็กก็ได้นะครับ นะ อืมบอกเลยว่า มีคลิปล้างปืนที่แบบ สุดๆนะครับ นี่ผมล้างแบบคร่าวๆนะครับแต่ถามว่าเกลี้ยงไหมก็เกลี้ยงนะเพราะว่าผมใช้ซิลิโคนแบบ คือผมเป็นคนไม่ไม่ไม่ได้กลัวเปลืองกับการล้างปืนนะครับเพราะว่าถ้าผมกลัวเปลืองเนี่ยผมไม่ฉีดขนาดนี้ นะครับเพราะว่าเสร็จแล้วยังไงเราก็ต้องล้างนะครับถ้าเราไม่ล้างเลยเนี่ยโอกาสพังมันเยอะกว่าอยู่แล้ว นะครับผม เนี่ยล้างให้ดูในคลิปแบบนี้แหละได้เห็นจะๆกันไปเลย นะครับว่าอะไรควรใช้ไม่ควรใช้แล้วก็ ควรปรับเปลี่ยนใช้อะไรไม่ใช้อะไรมากกว่านะครับ นะอ่านะฮะ อ่าลองมือล้วงดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมยังเป็นชั้นครีมอยู่เลยเห็นไหม นะครับ ทางเดียวที่จะเอาออกให้เกลี้ยงคือต้องเปิดเจ้าตัว <coughs> ไอ้ฝาประกับนะครับแล้วเราก็ฉีดล้างฝาประกับก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะว่าลืมไปว่าแบงก์กันเนี่ยฝาช่องเนี้ยคือเขาทำเป็นตันนะครับไม่เหมือนพวกบีบีกันที่จะทำเป็นตัวโล่งนะครับลืมนะครับทางเดียวคือต้องอัดซิลิโคนเข้าไปจนกว่า มันจะเกลี้ยงนะครับ ซิลิโคนเนี่ยสารพัดประโยชน์นะครับใช้เล่น blank gun บี บีกันได้หมดนะครับ ซิลิโคนนี่สารพัดประโยชน์สุดๆนะฮะ นะ ล้างให้เกลี้ยงเลยนะครับ เนี่ยตรงไกด์ลงไกด์หลอดเนี่ยเอาให้หมดนะครับเพราะมันหนืดนะครับหนืดเกินไปนะครับอย่าหาใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับผม ดับเบิลยู ดี สี่สิบ สำหรับล้างปืนก็มีนะครับแนะนำให้เป็นแบบนั้นนะครับอย่างงกครับเอาจริงพูดตรงว่าอย่างงกนะฮะ ว่าแบบเอ้ยอันนั้นก็ได้เรามีอยู่แล้วได้เหมือนกันนะใช่ครับได้เหมือนกันแต่ ผมบอกเลยว่าหนักหนาสาหัสมากครับท่านสังเกตก็ได้ว่าเวลาเราดึงสไลด์มันจะฝืดกว่าปกติถ้าเราใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับแบบสำหรับที่เป็นแบบคราบจระบีขาวอย่างนั้นนะอย่าไปใช้นะครับ ใช้แบบ ธรรมดานะครับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ สำหรับล้างเครื่องยนต์ก็มีเอ้ยล้างปืนก็มีนะครับลองดูนะครับ หรือไม่ก็เอาไม่ชัวร์เอาแบบปืนจริงไปเลยอ้าวมีได้ใช้ได้เหมือนกันครับเพราะว่า เรา <coughs> ต้องล้างคราบเขม่าคราบอะไรเงี้ยตาม ตามอ่าสิ่งสกปรกที่เอ่อเขาเรียกเขม่าที่อยู่ตาม ตามซอกปืนตามอะไรเงี้ยครับมันก็ได้หมดเนาะ นะครับเนี่ยอยู่นี้เยอะมากเลยนะฮะผมต้องเอาผ้าล้วงแล้วลูดออกมานะครับ เนี่ยจะไปหาใช้กันนะ มันสกมันทำให้ปืนเราฝืดนะครับ เนี่ยผมต้องล้างให้หมดเลยนะล้างให้ดูเลยนะ มันเป็นเหมือนชั้นเจลเลยนะครับทำให้ปืนมันฝืดนะครับ เราใช้แค่ซิลิโคนโซเน็กนะครับ นะล้างให้เกลี้ยงได้เลยนะครับ จริงๆอยากใช้น้ำมันรอนสันแหละมันใช้ได้นะ blank gun ใช้ได้นะครับ blank gun ใช้ได้เดี๋ยวผมเอามาลองกันให้ดู ดีกว่า โอเคมาเอารอนสันมาแล้วนะครับผมก็เทใส่เจ้าตัวแก้วไว้นะครับมา ขัดเลยคุณเห็นคราบเขม่าไหมเนี่ย ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เนี่ยคือข้อเสียของปืน blank gun ท่านเห็นไหม ว่าเขม่าเขาจะไปจับพวกด้านในค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมมันไม่เหมือนจระบีขาวหรือซิลิโคนหรือน้ำยาล้างปืนนะครับเขาจะไม่ไปจับเป็นก้อนขนาดนี้ท่านดูดิ อย่าไปหาใช้กันนะครับเขาจับเป็นก้อนเลยนะ นะให้ใช้เป็น ดับเบิลยู ดี เอ้ยให้ใช้เป็นซิลิโคนหรือไม่ก็น้ำยาล้างปืนจริง นะครับอันนี้ผมใช้ลอนสันขัดแล้ว เพราะว่าถ้าลอนสันเนี่ยชัวร์สุดนะครับ ลอนสันนี่เอาจริงนะลอนสันนี่พ่อทุกสถาบัน นะครับขัดอะไรก็ออกนะฮะ ผมขัดด้วยลอนสันเสร็จแล้วเนี่ยแล้วผมก็จะไป ล้างด้วยซิลิโคนต่อนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เปลือง นะครับผมรู้สึกว่าเปลืองซิลิโคนมากเลยนะครับ นะ ขัดลงไปนะครับ เนี่ยคุณดูดิมันเป็นชั้นฟิล์มหนาขนาดนี้ผมถามหน่อยว่า มันจะไม่ฝืดได้ไงอ่ะเนี่ยคุณดูดินะครับเอามือลูบยังไม่อยากจะออกเลยนะฮะ เนี่ยผมต้องใช้แปรงชุบลอนสันและขัดนะครับ อย่าไปหาใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ที่เป็นสำหรับเครื่องยนต์หรือเอ้ยสำหรับเครื่องยนต์หรือเครื่องจักรหรือล้างโซ่นะครับรบกวนนะเล่นพวกนี้เราอย่างงกนะครับ เพราะว่าพังขึ้นมาเนี่ยอะไหล่เขาหายากมากๆนะครับมันไม่ได้มีขายแบบทุกรุ่นนะ นะครับต้องระวังต้องระวัง นะฮะ เพราะว่าพังขึ้นมามันก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ อ่ะนะฮะต่อไปก็ล้างด้วยซิลิโคน นะครับ เนี่ย เห็นไหมจะล้างง่ายนะครับ เพราะว่าลอนสันไม่ไปกัดน้ำมันเดิมออกหมดแล้ว นะครับ มันจะล้างง่าย นะครับเออทำไมผมไม่คิดตั้งแต่ทีแรกวะแม่งเออลืมนะครับเพิ่งมานึกออก ตอนใช้สไลด์บนนะฮะ แต่ไม่เป็นไรก็เพื่อเป็นการสาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้ได้นะครับ อ่าล้างคราบแป๊บเดียวออกหมดแล้ว <laughs> แป๊บเดียวจริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวด้านหน้านิดหน่อยนะครับ เอาให้เกลี้ยงนะครับ เพราะว่า มันไม่ควรอยู่ในปืนเลยนะครับ อย่าไปหาใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ อย่างงกครับ อันนี้ผมพูดตรงนะพูดภาษาแบบ ผมอะ พูดในฐานะที่แบบเหมือนคนเล่นด้วยกันอะว่าอย่างงก ลงทุนกับการดูแลปืนพวกท่านหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่ลงทุนเนี่ยโอกาสปืนท่านพังขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างมหาศาล นะครับนะ เพราะถ้าพังขึ้นมาซ่อมทีก็หูตาเหลือกนะครับ อะไหล่แบงก์กันยิ่งตอนนี้ยิ่งหายากๆอยู่เนาะ แล้วก็อย่าไปหาใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ กันละนะครับ ให้ใช้เป็นแค่เจ้าตัวน้ำยาล้างปืนนะครับ สำหรับล้างปืนจริงหรือซิลิโคนนะครับ ย้ำแม่งตลอดนะ แล้วก็อย่าลืมไปตรงขอล้างปอกนะครับ ฉีดซิลิโคนอัดเข้าไปสักหน่อย เนาะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียหายนะครับ แต่เรื่องราคารับซื้อเนี่ยผมพูดตรงว่าผมขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับ ผมขึ้นมาตั้งแต่มีข่าวว่าผมดูอนาคตออกเลยว่า แม่งยังไงก็ขึ้นนะครับ ผมเลยหนีขึ้นมาก่อนแต่ราคาขายผมยังไม่ขยับนะ ผมยอมกำไรน้อยก่อนนะ นะครับ <laughs> ตอนนี้ผมประคองราคาตัวเองอยู่นะครับ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ย อ่ะ จริงๆผมก็เริ่มไม่ไหวแล้วแหละ ว่าจะขยับขึ้น แต่ก็คงคิดว่า ก็คงตามสภาพครับ ตัวนี้ผมก็ปล่อย หกพัน เนาะ มันเป็นรุ่นแรกๆที่มาแม็กเดียว นะครับ มันก็ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าอีกไม่นานราคาขยับขึ้นผมก็ต้องขึ้นนะครับ ก็ทำใจกับผมนิดนึง เพราะว่าผมไม่ได้อยากขายแพง แต่สถานการณ์แม่งบังคับจริงๆว่ะ ไม่ไหวอะนะ ขนาดคนขายมือสองต้องแบกภาระเลยนะครับ แบกภาระคือในเมื่อราคามือหนึ่งขยับขึ้น มือสองผมก็ต้องขยับตามนะครับ ถ้ายิ่งสภาพใหม่มันก็ต้อง นะ ก็ขยับตามไปเรื่อยๆนะครับ เพราะมือหนึ่งตอนนี้แม่งจะแตะหมื่นแล้วอะ ยิ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ไปหมื่นแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห ไหวอยู่นะครับ แม่งใครหาซื้อเล่นนี่ท้อเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ จาระบีขาวที่ใช้ให้ใช้เป็นแบบนี้นะครับ นะ อู้ สิบห้านาทีแล้วนะฮะ มันก็นานเพราะว่าล้างนั่นแหละนะครับ เพราะอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนชั้นฟิล์มเคลือบนะครับ แต่จะไม่เกาะเป็นไข นะครับ เหมือนเจ้าตัวจระบีขาว ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ของผมมันเป็นจระบีขาวญี่ปุ่นนะครับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะเกาะถ้าเป็น ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เนี่ยมันจะเกาะเป็นไขเลยนะครับ มันจะไม่เป็นชั้นฟิล์มนะครับ อย่าไปหาใช้เดี๋ยวมันพังนะครับ เดี๋ยวปืนนั้นพังเนาะ อ่านะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเช็ดแกน guide rod สักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ทาแกน guide rod ไปสักหน่อยนะฮะ เนี่ย ตอนแรกผมว่าใช้มือเปล่าหลังๆต้องถุงมือแล้วครับ เพราะมันเลอะจริงๆนะฮะ มือดำเลยครับ <laughs> เราใช้ถุงมือดำเพื่อที่จะเลี่ยงดูหน่อยถ้าใช้ถุงมือสีขาวนะ เหลืองเลยครับผมบอกเลยถุงมือเหลืองแบบ ทุเรศทุลังมากนะฮะอ่าต่อไปก็ใส่เจ้าตัว bush guide rod นะครับ ปึ๊บ ถูกฝั่งปะวะ ไม่ใช่ใส่ผิดฝั่งนี่ฮาตรึมเลยนะ อ่ะนะครับ ใส่ลงไปนะ แล้วก็ใส่ตัวสไลด์ ดึง ปึ๊บนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ใช้ตัวนี้สลัก ล็อกไว้นิดนึงนะครับ อ่าเห็นไหมมันจะเลื่อนกลับมานะครับ เราก็ใส่กลับเข้าไป บิดดึง ง่ายๆนะครับ ทำไมดึงยากนั่นแหละครับ เพราะว่ามันลื่นถุงมือผมมันเลอะน้ำมัน นะครับทำให้ดึงสไลด์ค่อนข้างยากนะครับ อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมล้างบีบีกันแบงกันกับทุกท่านด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็อ่านี่แนะนำสำหรับปืนบางตัวที่ลำกล้องเขาข้างในเป็นคานเหล็กนะครับคานเหล็กอันนี้ท่านหาซื้อก็ได้นะครับน้ำมันชโลมปืนจริงอ่ะ เพราะว่าด้านในมันเป็นคานเหล็กนะครับเราต้องใช้วิธีการนะครับถ้าเกิดอ่ะแขวนสไลด์ไว้ก่อน อันนี้ ข้างในก็เป็นคานเหล็กนะครับนี่แบบนี้นะฮะอันนี้ผมซื้อ ผมขอพอดีซื้อลูกพี่เขามาแล้วขอเขามา <laughs> นะครับลองหาซื้อได้ตามร้านแบงก์กันมีขายนะครับกระปุกเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจอันนี้ผมขอเข้ามาไม่ได้รีวิวไม่ได้อะไรนะแค่ พี่ครับขอหน่อยอ่าเขาก็ให้มานะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่า นะครับ คือต้องคุณต้องเข้าใจว่าการขายกับร้านเนี่ยพูดนิดนึงนะครับว่าการขายกับร้านเนี่ยคือ ราราคาที่ผมรับเป็นราคาที่ผมสามารถไปต่อได้นะครับถ้าจะมาหวังว่าผมรับซื้อสูงเนี่ยคือราคาที่ผมเสนอไปเนี่ย ผมไม่กล้าเคลมว่าสูงกว่าร้านอื่นว่ะแต่ผมว่ามันก็สูงในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับที่ผมคิดว่าโอเคราคาที่สมเหตุสมผลแล้วผมสามารถไปต่อได้นะครับนะ ว่าผมไม่อยากไปกดราคามากหรอกผมก็สงสารคนขายเพราะบางคนมีเหตุจำเป็นต้องขาย นะครับ แต่ว่าถ้าราคาไหนผมไม่ไหวจริงๆผมก็ไม่ไหวนะครับถ้าผมต้องไปต่อเนาะแต่อย่างที่บอกครับเรื่องการซื้อแบงก์กันเนี่ยเราก็ควรซื้อกับร้านนะครับไม่ว่า จะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็ตามเพราะมีโอกาสที่ อยู่วันดีคืนดีท่านอาจจะโดนสั่งตรวจสอบว่าเฮ้ยมีใบซื้อไหมนะครับ อ่ามีไหมอ่าเพื่อตรวจสอบยืนยันนะครับนะเพราะว่า มันก็จะได้สบายใจเนาะเวลาเราแบบสมมติว่าเราจะไปยิงงานแต่งงานมงคลต่างๆ อย่างเงี้ยครับ blank gun เนี่ยมันยิงได้อยู่แล้ว แต่แจ้งเจ้าของงาน นะครับผม อ่ะคลิปนี้นานหน่อยนะครับ เกือบยี่สิบนาทีเนี่ยแค่ต้นคลิปคลิปรีวิวยิงแป๊บเดียวเองนะครับ ขออภัยนะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับนะ สภาพภายนอกกิ๊บไหมมันไม่ได้เป็นสีเงินนะเปิดเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับมันก็จะออกเป็นเงิน ไม่เงินจ๋านะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับมาต่อไปก็ ดูการทดสอบยิงกันเรื่องแมกกาซีนก็ฉีดล้างปกตินะครับผมนะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ดูการทดสอบยิงกันดีกว่า โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว ตัวนี้เป็น Retay Mod เก้าสิบสอง ครับ หรือเราเรียกกันภาษาชาวบ้านว่า เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับผมนะ อ่ะมาดูกันนะครับ ด้วยลูกปลอกเงินนะครับ ตอนนี้มีลูกปลอกเงินแค่ให้ test นะครับ ลูกปลอกทองของหมด เดี๋ยวสั่งนะครับนะไม่ต้องห่วงเพราะรุ่นหลังๆนี่ปลอกเงินผมจะได้จากปืน พูดตรงๆว่าผมได้จากปืนที่ลูกค้าขายมานะครับนะ มันก็มีมาบ้างนะครับ แต่ค่อนข้างน้อยแล้วเพราะลูกปลอกเงินตอนนี้หายากมากนะครับ ทั้งในตลาดทั้งตัวใหญ่จะเป็นลูกปลอกทองนะฮะอันนี้ test ด้วยลูกปลอกเงินนะครับจำนวนสองนัดนะครับผมมานะฮะ เนี่ย เอ็ม เก้าสิบสอง มันขึ้นง่ายเพราะว่าเขามีตำแหน่งจับตำแหน่งอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะดึงง่ายนะ โอเค นะครับผม มาทดสอบยิงนะครับจำนวนสองนัดนะครับ อ่ะโอ้โหคุณดูเขม่าดิ คุณดูเขม่าดิ อ่า ยิงได้ปกตินะครับเขม่าแม่ง ขั้นสุดนะครับขั้นสุดนะ ขั้นสุดนะครับ โอเคเนาะนะฮะยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้าง เนี่ยพอฉีดน้ำมันแล้วแม่งเป็นเขม่าขนาดนั้นอือหือ นึกสภาพถ้าคุณไม่ล้างดิอือหือนิ้วดำปีนะครับ <laughs> ยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับอันดับแรกนะครับเอาแม็กออกก่อน นะครับผมเอาแม็กออกแล้วนะครับ ต่อไปเราสไลด์ดึงดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ แล้วร่างกายทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านได้เห็นคลิปยิงแสดงว่า ไอ้จะพูดไงวะไม่ใช่สิผมยิงก่อนแล้วค่อยล้างนะครับเพราะให้ดูท่านจะได้เห็นเขม่าอย่างชัดเจน แต่นี่คือไม่ต้องดูเลย เขม่าชัดมาก <laughs> นะฮะโอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี การเชิงเซาและ bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่เนาะก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ